กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเกมทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาพบกันในเกมรถแข่ง Rally Fury วันนี้ดอกแถวหน้านะครับ เฮ้ย มีลุ้นอยู่ ที่ 3 เมื่อกี้ออกที่ 4 นะครับ ขึ้นมาที่ 3 แล้วตอนนี้ ที่ 2 ได้ไหม 2 ได้ไหม 2 ได้แล้วครับ 2 แล้ว ที่ 1 ได้เปล่า โอ้ย ชนตูดเขาอีก เอ้ย โดนชนตูด อือหือ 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 เบียดกัน โอ้โห อะไรครับเนี่ย อือหือ อีรุงตุงนังเลยเมื่อกี้นี่ โอ้โห ไปชนตูดเขาอีก เสียความเร็วเลยทีนี้ ตามทันเปล่า โห น่าจะไม่ทันนะ ไกลเกิน เอา ลองตามไปดู เฮ้ย ใกล้ถึงแล้ว นี่ ตามไป ตามไป คันสีม่วงนี่ โอ้ จี้ตูดแล้ว จี้ตูด จี้ตูดครับ จี้ตูด แหม มีบังลายด้วย โอ้โห รำคาญคันนี้จริงๆเลย แล้วก็เบียดลงข้างถนนเลยนี่ หี ไม่หลบด้วย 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 เอ้ย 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 เอา แซงได้แล้วครับ หนึ่งคัน โอ้โห แต่คันหน้าไม่น่าจะถึงนะ โอ้ ไม่ถึงจริงครับ ได้แค่ที่ 2 นะ โอเคครับ ก็จบไปแล้วสำหรับคลิปนี้นะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ